ป๊าด เบิ่งดอกนี่ เออ ก็เหยียบแม่นมื่น โอ้ย เก็บยากแท้เนาะ อีพ่อข่อยเอ้ย ว่าสิออกไปแล้วเด้ มาเห็นอีกดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งนะ ถุงมือก็ขาดแล้วเด้ มีอีกบ่ เอ๊บ ได้สองดอกบักใหญ่หนึ่ง ข่อยฟ้าวมาฮอดนี่ก็ประตูรถก็บ่ได้ปิดพุ้นน่ะ จอดรถถิ่มไว้พุ้นน่ะ อีแม่ข่อย หลงป๊าด ป๊าด พี่น้องยังสู่เบิ่งซะก่อน ป๊าด ปื๊ด พี่น้องจ๋า โอ้ย เจ็บ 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 อันนี้คือเห็ดผึ้งขมเด้อพี่น้องจ๋า นี่ นี่ สำหรับยายเมนเนี่ยกินเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ลางคนก็จะกะว่าเป็นเห็ดตายเบี้ย มันบ่แม่นเห็ดตายเบี้ยดอกพี่น้อง ว่าเห็ดมีพิษบ่มีพิษพี่น้อง เพราะว่าข่อยเอาไปกินหลายเทื่อแล้วจ้ะ เว้าสู่ฟังก่อน อันนี้คือเห็ดผึ้งขม ขมอีหลีพี่น้อง กินได้จ้ะ เพิ่นมีชื่อของเพิ่นอยู่ดอก อยู่ในตำราข่อยเก็บกินตลอดพี่น้องจ้า นี่ นี่ ขม เพิ่นเป็นเห็ดผึ้งขม ต้องไปต้ม ต้มน้ำถิ่มซะก่อนจักสองน้ำ สามน้ำ จนเพิ่นเซาขมพุ้นละพี่น้อง เฮาจั่งเอามากอกมาแกงมาก้อย นี่ อันอีกชนิดหนึ่งก็คล้ายๆกัน บ่ขมพี่น้อง กินได้ บ่ขม อีกชนิดหนึ่งนะคล้ายๆกัน หน้าเพิ่นสิเป็นเทาๆจั่งซี้ล่ะนี่ นี่ บางคนเขาเจ้าก็ว่าเห็ดตายบอกตายเบี้ย มันบ่เบี้ยเด้อพี่น้อง กินได้จ้ะ นี่ ผ่าสู่เบิ่งเลย ยายเมย์สิเอาไปก้อย ไปต้มก้อยพี่น้อง เข้าตู้แข็งไว้มันหลาย พุด มันออกหลายเด้อพี่น้องนี่ นะ แม่นเบิด กินได้พี่น้อง บ่เบี้ย คันผู้ใดย้านก็บ่ต้องเก็บนำยายเมย์เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ยายเมย์เคยเก็บเคยกินจ้ะ อยู่ในตำรามีศึกษาก่อนเก็บก่อนกินจ้ะ พุ้นน่ะดอนหนึ่ง พุ้นน่ะดอนนี่ อุ้ย เก็บ ต้มก้อยปุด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  ยำปุดปุดพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำยายเมย์อีก ฝนตกให้ออกดี เห็ดอยู่เยอรมันนี่ ฝนตกเท่าใดแฮ่งออกดี เขียวพุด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 นี่ เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมฝรั่ง <laughs> เห็ดอีหยังนี่ อันนี้เห็ดหมงแม่มดนี่ ผึ้งแม่มด ป๊าด มันเห็ดอีหยังพุ้นน่ะ ป๊าด เห็ดนาแล อุ้ย เห็ดนาแลพี่น้อง เก็บ ฝนตกแฮงออกดีที่เห็ดนาแลอยู่ประเทศเยอรมันนี่ พี่น้องจ้ะ ฝนตกแห้งออกดี หน้าแร่ พี่น้องข่อยย่างเตะ อีพ่ออีแม่ข่อยย่างเตะ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายแม่ พ่อใหญ่ฝรั่งข่อยว่าเจ้าก็เซาเก็บซะเป็นหยังมันเก็บมาอัดไปหยังก็ดอกกระเดียว่าซั่น เก็บไปสู่ผู้ใดกินก็ดอกกระเดียผู้บ่มีผู้ กินปานเจ้าดอกพะนะ <laughs> อุ้ยโอ้โหชอบตาสั่ง ผู้ใดสิไปกินเห็ดปานเจ้า ข่อยแล้วว่าเจ้าก็เบิ่งเจ้าเบิ่งอันอยู่หน้าจอโทรทัศน์เถอะดอก มีแต่ YouTube อัน คนไทยเก็บเห็ดจักเห็ดผึ่งจักเห็ดนาแลจักเห็ดหยังตัวเห็ดหยังหั่นดอก <laughs> เห็ดอันที่ปลดอกฟลิงก็มีข่อยว่า ย่อหยังตะข่อยหั่นดอก <laughs> โอ้กันแต่อยากหัวอยากหัวกับพ่อใหญ่ฝรั่งพี่น้อง <laughs> เก็บพูดเก็บพูดแล้วว่าให้ข่อย <laughs> โอ้ย ข่อยสิไปซื้อตู้แช่มาให้เจ้าอีกว่าซั่น <laughs> ไปซื้อมาโลดหั่นดอก <laughs> โอ้ดอกบักใหญ่ เบิ่งเสื่องอยู่โอ้ยเหยียบมุนเบิดแล้วหั่น ปุ่น มันเริ่มมาเทิมเห็ดนาแลมัน ดอกใหญ่คัก เห็นนำข่อยบ่พี่น้องเห็ดอีหยัง ป๊าดอันนี้มันเห็ดอันนั้นตัวนี้ เห็ดไข่มุกพี่น้องเนี่ย ป๊าดเห็ดไข่มุก มันบานแล้ว เห็ดไข่มุกพี่น้องกินได้เด้อจ้ะนี่ ไข่มุก เห็ดไข่มุก โดน แล้ว เห็ดอิหยังนะ โอ้ ลิงขาลาย โอ้ย ธรรมดาเห็ดผึ้งขาลายมันสิออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเด้อโอ้ยพุ่นน่ะเห็นแล้วพุ่นกลุ่มหนึ่งอยู่พุ่น ดอกหนึ่ง เออพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายแม่ พุ่นกลุ่มหนึ่ง พุ่นน่ะ ผึ้งขาลายพี่น้องมันเห็นบ่เห็นบ่ข่อยบ่ ฝนตกดีถ้ายังออกดีฝนตก คันฝนบ่ตก บ่ค่อยออกหลายได้เห็ดผึ้งขาลายผึ้งกลุ่มหนึ่ง เห็ดสู่เห็ดเด้อพี่น้องอันบอกเว้าอีกก่อน ลวกน้ำถิ่มซะก่อน จาก15 นาทีเขาจังไม่เฮ็ดกินลวกน้ำแล้วก็ล้างถิ่มก็ยายแม่เฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้ะ ล้างสิ่งที่ ยังมันออกไปดีๆซะก่อนเนาะเขาจังเอามากอกมาแกงพี่น้องจ้ะ มึงป้านี่นะเนี่ย เป็นเอิดเติดอยู่ เห็นจักดอก ย่างเขามาเดินนี่เน่า พอดอกนึง เห็ดอีหยัง เห็ดผึ่งขมแม่นบ่แม่นอยู่พี่น้อง พาให้เบิ่งอีกก่อนแม่นอยู่เห็ดผึ่งขม ผึ่งขม โดนนี่ พวกคนบ่ค่อยออกดอก ก็สิมักออกน้ำดอกน้ำเดินเป็นเปลี่ยนไปจังซั่น เม็ดหลายเห็ดประเทศเยอรมัน <laughs> นี่เด้มันเห็ดอีหยังนี่ โอ้ยเน่าแล้ว เห็ดผึ่งได้เพิ่นเน่าแล้วพี่น้องเน่าแล้ว นี่ขอยทายสู่เบิ่งนะพี่น้องอันนี้คือคู่แฝด คู่แฝดเห็ดไข่มุกจ้ะนี่ นี่เห็นบ่นี่นั่น นี่คือคู่แฝดพี่น้องนี่ บ่เก็บบ่กินเด้อพี่น้อง หลายคักโพดนี่ นี่คือเห็ดไข่มุกคู่แฝด นี่สังเกตเบิ่งโลดง่ายๆนี่นะ แยกแยะบอกเลยพี่น้องจ้านี่ นี่ บ่เก็บบ่กินจ้ะ นี่คือคู่แฝดของเห็ดไข่มุกถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องจ้านี่ล่ะนี่ อีกชนิดหนึ่งเด้นี่พี่น้อง อีกชนิดหนึ่งมันจะเป็นสีเขียว อันนี้หนาสีชมพูนี่ เป็นคู่แฝดบ่เก็บบ่กินเด้อพี่น้องจ้ายายเมฆแง่งให้เบิ่งจ้ะ เห็ดอีหยังนี่ เห็ดแม่มดโอ้ยเน่าแล้วเสียดายเด้เนาะ เน่าแล้ว ดอกนึง แม่มด นี่จังเป็นเห็ดไข่มุกเห็นบ่เด้อพี่น้องนี่กินได้นี่ แต่ว่ายังกัดแล้วถ่ายให้เบิ่งนี่คล้ายๆกันเด้พี่น้องเห็นบ่นี่ ที่เขาเก็บมาก็กินได้ นี่จังเป็นของแท้ 100% นี่ไข่มุกจ้ะ อันนี้ถ่ายมาหันเป็นเห็ดตายเบี้ย <laughs> มาแล้ว ดอก มาแล้ว ดอกหนึ่ง สามดอก แน่ ปีนมึงน้ำเดินนี่เป็นตะออกตะออกน้ำปลานี่ ออกมาย่อมมาเยี่ยม ยางพานว่ามันเห็ดอีหยังนี่โอ้ แม่นเห็ดโอ้เห็ดผึ่งขา เห็ดผึ่งขาแดงนี่เห็ดชนิดนี้กินแซ่บแซ่บพี่น้องนี่นี่เห็ดชนิดนี้จ้ะ ผึ้งขาแดง มันเห็ดอีหยังนี่ โอ้ เห็ดผึ่งแม่มดพี่น้องจ้า ผึ้งแม่มด สีงามคักไห้เนาะนะ สีเพิ่นงามเนาะ ดอกงามแท้ เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ตกแล้ว ผึ้งหวาน ฝนหวยแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งส่ง Melly Happy พี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าฝนตกดีๆซะเห็ดยังออกดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝนตกแล้ว พ้อกันคลิปหน้าจ้า